เอา power amp
เอาทำไมพี่
ขึ้น test ครับ test หน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยว หน่วยสองรอตู้มานะครับ แล้วก็ ยกเครื่องปรุงเครื่องปั่นขึ้นเสร็จก็ได้ test กัน นี่เอา ตัวนี้ขึ้นก่อน เอามา test หน่วยหนึ่งก่อน
พอดีไหม
พอดีเข้าตรงนี้แหละวันนั้นอ่ะ
เนี่ยไว้แค่นี้แหละ
จะว่ายังไงนี่
ไว้แค่นี้แหละ ต่อสาย
แค่นี้
ใช่
อ่ะ อีกแท่นหนึ่งช่วยกันยกไป
ถูกไหม
ขึ้นไป เร็ว ดูแกยกจะนาสิทธิ์แล้วยังไม่ได้กินข้าวเนี่ย ครับ5,000 2แท่น
ช่างเกมดันตูดอะ แรงหน้า
แล้วก็อีกสี่ channel อีกแท่นหนึ่ง
หน้าแดงแดงไม่ออกแล้ว ของโจไม่ตันเลยอ่ะ
ครับเอามา test อันนี้ของหน่วย2นะครับมา test ระบบหน่วยหนึ่งก่อนหน่วยหนึ่งมีตู้อยู่นะครับ อันเก่าก็จะเป็น3,600
เอาพังกันแล้วไม่ลงแล้ว
วันนี้จะขับ channel อะไรกี่ดอกดี
ใช่ไหมดอกเลยผม
channel 2 2 4 6 8เนาะ2 4 6 8เออ channel 2เอาแค่นั้นพอ8พอ
แต่พอ
เออไม่ใช่ ก็มี3 1ไง3 2 2 2 9พอดี
ได้
มานี้ครับนี่อันนี้เป็นระบบของหน่วย2เนาะ5,000นะครับใช้5,000แล้วก็มี4 channel อีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมา test กันนะครับ
ไฟกระเด็นผมว่า